แล้ววันนี้ที่พักของเรานะคะ ทุกคนมีอ่างจากุชชี่ด้วยกะจะพาน้องเปอร์โยไปเล่นน้ำนะคะ เป็นครั้งแรกที่น้องจะได้ลงอ่างแบบอย่างนี้ปกติคือจะอ่างอ่างห่วงยางอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะเออเฮ้ยเออ
ว้า
ไปโยนโดนแกล้งอ่ะ
บอกเลยโตมาอาจจะพาไปเที่ยวอ่าง
เฮ้ย
แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะ
หนูสนุกไหมเนี่ยฮะหนูสนุกไหมเนี่ย ป๊าป๊าตามหาเราแล้วแหละป๊า ลุกขึ้น
เราอ้าว
อ้าว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่องเกตตี้อานะคะ วันนี้เราเปิดฟ้ามาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกทมค่ะทุกคน เรามาทำธุระกับพี่แบงค์เราก็เลยได้เออหาที่พักแบบดีๆ เพราะว่าวันรอบนี้นะคะ เราเอา น้องเปอร์โยมาด้วยเออแล้ววันนี้ พิเศษตรงที่ว่าที่พักของเรานะคะ ทุกคนมีอ่างจากุชชี่ด้วยเออก็เลยกะจะพาน้องเปอร์โยไปเล่นเล่นน้ำนะคะ เป็นครั้งแรกที่น้องจะได้ลงอ่างแบบอย่างนี้ปกติคือจะอ่างจะลงแต่อ่างเอ่มอ่างห่วงยางอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะเออรอบนี้ก็เลยจะพาน้องลงแบบดีๆหน่อยนะคะ ทุกคนไปเลยเรา พาน้อง ไปอีกห้องหนึ่งก่อน อ๋อ รถใครอ่ะ ป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าไม่ว่างเล่นกับหนูเลยใช่ไหม เราเล่นกันเองก็ได้ทื่อ
จ้าเอ๋โอ้ยน้ำยังไม่อาบ
นี่ไงจะมาอาบน้ำห้องนี้จ้า ไปเลย
มาเร็วมาเร็ว
ไปอ่ะ
นี่ไงไปโยไปเล่นน้ำ มามาเร็ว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  น้ำยังไม่เต็มเลยอ่ะ
หรือนี่ค่ะทุกคนอ่างน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ป๋าเฟรมนะคะ ทุกคนพาน้องเปอร์โยเล่นอ่างจากุชชี่
แล้วทำไมแพ้ไม่เล่นน่ะแพ้ทำไมแกไม่เล่น
เขาอาบน้ำแล้ว
โหแล้วไม่สภาพกูไม่อาบแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มึงแป๊บเดียวไง มึงไม่ได้อ c เซสซอรี่เยอะแล้วทำไมมันแกะไม่ได้ทีนี้
แกนี่เจาะเข้าไปในเล็บอ่ะไม่มีเล็บ
น้ำร้อนมาก
มาเล่นน้ำ
เล่นปะ เล่นปะ ไม่เล่นเหรอ
ไหน skill การตีฟองไม่เห็นตีทีเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดน้ำเย็นดิ
มันร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ฟองมันขึ้นก่อนเดี๋ยวถ่ายด้วย
อ่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้บ่าวเฟยก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ นี่คืออ่างของเรา แต่ว่าฟองมันน้อยกว่าเมื่อวานนะ ฟองมันน่าจะได้ประมาณนี้เพราะว่าตอนแรกเราเปิดน้ำน้อยก่อนแล้ว เราก็ไม่ได้ตีฟองแต่แรกมันก็เลย มันก็เลยขึ้นแค่นี้แต่แต่ว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆ มันจะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าก็ให้ป๋าเฟรมกับน้องเปอร์โย
เอ้า
ลงอ่างกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าให้น้องเปอร์โยก่อน เปอร์โย พร้อมไหมยังลูก พร้อมยัง
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เอาเฟรมไปแล้วนะ
เฟรมไปแล้วนะ
มาเร็วมา
ไปบุ๋ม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  ไหนไปดูซิไปดูซิ
กูเปียกอีกแล้วเหรอ
ไปดูซิ ไหนถอดก่อนไม่งั้นมันไม่ได้เล่นนะ
มาเนี่ยก็ถอดหรอก
อ๋อไม่มันกลัวเสียงอันนี้
อ๋อเสียงเครื่องปิดดิ
ปิดดิ
ใช่ นี่ไง
เออไปมา
นอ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 อะไรล่ะ
ไป
อ่ะเฟรมอุ้มเฟรมอุ้มอ่ะเฟรมอุ้มเฟรมอุ้ม
ก็ไปทั้งชุดนี่แหละ
เออลงทางเสื้อแหละ อ่ะเฟรมอุ้มเฟรมอุ้ม
ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
ปะปะ
มาเล่นน้ำเล่นน้ำนี่ไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เตรียมพาเล่นน้ำนี่ไง
เนี่ยฟองอ่ะเอาฟองขึ้นข้างบนเหมือนเมื่อคืนอ่ะ เฟรมตักฟองหลอกขึ้นใส่ข้างบนเหมือนวันนั้นอ่ะเหมือนเอ้ยเหมือนเมื่อคืนเอา
โอ้
เออ
อ่ะดูดิ
เอาแปะบนหมอนอ่ะแปะบนหมอนเมื่อคืนประโยมันเล่นอ่ะ
อ่ะ
เป่าเป่าเป่า เป่าฟองเป่าฟอง
โอ้ยสัตว์ น้ำร้อนนะ
ร้อนเล่าเหรอ
มันก็
น้ำอุ่นเนาะ
อุ่นอ่ะแล้วเฟลอ่ะ
ก็ลงเลยดิ
เป่าประโยเป่าฟอง
ฮึบ
ดึงดึง
โอ
ว้าว
้ อุ่นไหมลูก
ไหนถอดเสื้อออกก่อนเร็ว
ว้าย
นึกออก
เอาวางที
แพ้ไม่ลงเหรอ
ไม่
นี่
อาบน้ำแล้ว
นี่ก็ลงไม่ได้เสียดายให้ป๋าเฟรมพาน้องไปโยนเล่นน้ำแทนนะคะ
นี่ เย็ด
ประโยอ่านมา
เฮ้ยเออ
ว้า
ประโยโดนแกล้งอ่ะ
นี่เอาวางไว้เอาวางไว้ตรงนี้นี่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  นี่อ่ะเดินดิเดินมาดิอ่ะเดินดิ เดินดิอ่ะเดินเดินมาเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกินเกงอยู่กำลังกินเกงอยู่
อืม เออ อืม เอ๊ะ นี่เอ๊ะ มันเป็นฟองมันน้อยจังวะ
เป็นไงเฟรม วันนี้แกลงอ่างกับประโยแทนเขาไปก่อน
วันนี้จะมาลงอ่างลูกบอกเลยโตมาอาจจะพาไปเที่ยวอ่าง
เฮ้ย
เลยเดินตามรอยพี่ตั๊กบริบูรณ์
ถ้าเปิดอันนี้ตกใจปะ
เออปิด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 
กลัวกลัวกลัว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้น้อยกว่าเมื่อวานอีกเนาะไอเฟรมลงทีน้ำดำเลยว่ะทุกคน
เออ เฮ้ย
งงมาก
มึงบ้าป่ะอีสัตว์
เอาน้ำดำเลยอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำฟองเขาเรียกว่าน้ำฟอง
สนุกไหมคะเบอร์เยอะ
อืม
สองลงอ่างนะคะ
อืม ไปอาบลงอ่าง
อืม
เฮ้ย
น่ารัก
ไปโย
แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะ
หนูสนุกไหมเนี่ยฮะหนูสนุกไหมเนี่ย
อืม
ทีอย่างนี้ไม่พูดเนาะ
เออ
อืม
ฮึบนี่
ระวัง
เป่าฟองนี่ประโยชน์เป่าฟองให้ลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป่าใหม่
เป่าเป่าให้แม่เป่าให้แม่นี่เป่าอะไรแม่ เป่าเป่า
เป่า
อะไรเอา
เอา เอานี่อันนี้ไปเอาแบมือแบมือ เอาเป่า
เป่า ประโยเป่า
เป่า
โอ้
อีสัตว์ น้ำลาย
อ๋อ
อยากเล่นด้วยจังเลยเบอร์โย
แล้วมึงก็แกล้งลูกมึงเนี่ยนะเนี่ย
สนุกปะเนี่ยถามจริง
ปโย
นี่
เออ โอ้โห หนูหนูต้องทำหัวใหม่ลูกเลย เนี่ย
ฮัลโหล
เนี่ย
โอ้ยนั่งได้ด้วยเหรอปโย นั่งหรือยืน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเหรออุ๊ยปากเลอะปากเลอะ
อันนี้พอเนี่ยอันนี้เอาพอพอยัง
นี่
อารมณ์มาเยอะเลย
เออ
ปโย
เออ เออ
ไปโยตีฟองสิลูก
เป็นเฟรมก็จับ
ฟองจะหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
เฟรมก็จับปโยนี่เลยว่ายน้ำอ่ะแบบว่า
ไปว่ายน้ำที่ว่ายน้ำว่ายน้ำบุ๋ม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 
บุ้มบุ้มอ่ะ
บุ๋ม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  เอาเฮ้บ
ไม่ใช่เออเอานอนเลยเอานอนลงดิ
เดี๋ยวดิ มันไอ้นี่อะดิเฮ้บว่ายน้ำ
ตีโยตีขาตี
ไปลูกตีขา ว่ายน้ำ
ตีขา ตีขางี้ตีขางี้
ปุ๊บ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 เอาตีขาเฮ้บ
ตี ตี ตีดิ งงดูหน้าดิงง
ลูกมึงงงว่ะเกตลูกมึงไม่เหมือนเมื่อวานเลย
ว่ายน้ำ โอโยว่ายน้ำ
เอาหนูลองนอน
หือ
นอนจิบไวน์ที่โลกนอนตีพุงสินอนตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนอนอย่างเฟรมเนี่ย
จิบไว้ นี่
นี่นี่นอนอย่างงี้ที่นี่นี่เอาอย่างเงี้ย เนี่ยเอาหลังพิง
นอนได้ยังไงวันตัวสั้น
อ่าลองดิลองดิ นี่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 อ่ะหันหลังมางี้หันหลังมางี้ อ่ะหันหลัง หันหลังมาอึ๊บ อึ๊บ
นอน
อ๋อ ว้า
ไม่ได้
ไปน้ำออกแล้วนะ
ปลาเรา ป๊าป๊าตามหาเราแล้วแหละ
อืม
ปลา ลุกขึ้น
เนาะอ่ะ
อ้าวทีงี้ไม่กลับบ่
กลับมานาเขาจะกลับมานา
กลับไปหาป๊าป๊าได้แล้ว
กลับมานา
ปะ เอ้า
อ่ะ
ทีงี้จะไม่ออกมา
ตอนให้ลงถอดเสื้อนี่ไม่ไม่ไม่ถอด
เออ
เออ โอ้ เอา
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ปโยเสียงอะไรอะปโย
เอาไม่กลัวแล้วเหรอ
ไม่กลัวเฉย
เอาตอนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะจะนอน
อืม
นอนแช่อ่างไม่กลัวอะไรเลย
อืม ดูสีดิ อ้าว อ้าว
น้ำตีหน้าอกเป็นไงเห็นไหมน่ะ
<laughs> มันต้องเปลี่ยนสีหรอ
พอแล้วปะ
โอ้ โอ้ โอ้
พอแล้วพอแล้วป๊าป๊าตามหาแล้วป๊าโทรมาตามแล้ว
ไป ลุกกัน ไปไป ไปเออไปรับโทรศัพท์ดิ ไปไปไปลุกลุกไปลุกไปอ่า
<laughs> ไม่อยากออกเลย
เอาเอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มาบอกมาเลยพี่เนี่ยลูกพี่ไม่ยอมขึ้นน้ำเนี่ย เออ จะไปไม่ไปเลยเนี่ยเปิดกล้องเลย
ให้พี่แบงค์บอกว่าให้ขึ้นดิ
เออนี่พี่บอกให้ลูกขึ้นหน่อย ประโย เนี่ย ปลา ปลาปลาปลาขึ้นไป
บ่นอะไรอ่ะรู้ไม่เอา
เอา เอาเลย
ไปเร็วไป
มา
เออเดี๋ยวเขาเอาให้เนี่ยกำลังจะพาลูกกลับแต่ลูกไม่กลับเนี่ย
เออ เดี๋ยว เออ ไป
เออไปแล้วลูกป้าป้าดุแล้วเนี่ยปะ
เออไป ไปไปไป เย็นเปล่าเย็น ยาย นึกถึงยายไง อะ
ข้างหลังอะเฟรม
อืม มาอาบน้ำไป
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
ไม่ถูสบู่สบู่เลยเหรอ
มานี่มาเดินมาจับมือ
เขาแช่สบู่แล้วไง
แป๊บนึงมาเช็ดหน้าเช็ดหัวดีก่อน
มาเร็วไหม ไปเดี๋ยวไปปิดคลิปให้นะ ไปเราไปหาป๊าป๊าก่อนอันดับแรก
เอา
ไปเร็วไปรายงานป๊าป๊า
ไหนแม่แพรพาไปเล่นน้ำมาเหรอ
ป๊าเราไปแต่งตัวปะ
ไป
พี่แบงค์ไม่ได้อาบน้ำหรอโอเคค่ะ
จริงๆแล้วคือพี่อะครับนอนนอน พี่ยังไม่ได้นอนเลยครับ
นอนนอน
เมื่อคืนทำรถถึงหกโมงเช้าอะครับ แล้วแบบว่าพี่เป็นคนที่เวลาจะนอนเนี่ยหนึ่งอาทิตย์พี่จะนอนแค่วันเดียว แล้วน้ำเนี่ยเดือนหนึ่งพี่จะอาบทีเดียว เราเป็นคนประหยัดครับ
ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
เราเป็นคนประหยัด เราจะไม่นอนครับ นี่พี่เปิดห้องไว้ราคาเจ็ดหมื่นกว่าครับ ไม่นอนครับทำรถ คิดเอาแล้วกันนะครับน้องๆ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นการเล่นอ่างจากุชชี่ของน้องเปอร์โยครั้งแรกนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
มัม
เว้
มัม
ย
มัมสินะมัม ตกใจ ตกใจ อ้าวดู
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บายบายเลยบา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 ย